หกหน่วยงานด้านยุติธรรมทางคดีอาญาได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือยกระดับแนวทางการแสวงหาข้อเท็จจริงและความยุติธรรมในคดีอาญาซึ่งการเกิดความร่วมมือนี้นะคะจะทำให้กระบวนการยุติธรรมไทยเป็นไปตามหลักสากลมากยิ่งขึ้นป้องกันการบิดเบือนและเสื่อมสภาพของหลักฐานหลังพบว่ากว่าร้อยละเก้าสิบสี่ของอัยการที่ปฏิบัติหน้าที่ทางคดีอาญาเกิดปัญหาเรื่องข้อเท็จจริงในสำนวนที่ถูกส่งมาให้พิจารณาค่ะติดตามจากรายงานของคุณธีรุตนิมโรธรรม
หก หน่วยงานด้านยุติธรรมทางคดีอาญาทั้งรัฐและเอกชน ประกอบด้วยสำนักงานอัยการสูงสุด กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงกลาโหม และสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงเพื่ออำนวยความยุติธรรมทางคดีอาญา นี่เป็นครั้งแรกของการจับมือกัน ยกระดับแนวทางการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการยุติธรรมตามหลักสากล เนื่องจากที่ผ่านมากว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการปฏิบัติหน้าที่ของอัยการไม่สามารถทราบข้อเท็จจริงในสำนวนคดี หรือมีเวลาเพียงพอต่อการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมได้ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาการสอบสวนและการดำเนินคดี สำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดจากระบบเดิมที่ไม่ได้มาตรฐานและการทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงการบิดเบือนหลักฐานทั้งจากเจ้าหน้าที่รัฐและผู้มีอิทธิพล จนส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการพิจารณาคดีให้กับประชาชน
คือรูปแบบอันนี้เราต้องบอกว่าอันนี้เป็นรูปแบบเสริม เป็นรูปแบบเสริมที่เป็นการเสริมกระบวนการยุติธรรมตามปกติ ซึ่งกระบวนการยุติธรรมตามปกติเนื่องจากตำรวจเป็นฝ่ายเผชิญเหตุ ตำรวจก็ไม่เคยแจ้งอัยการว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราแยกออกจากกระทรวงมหาดไทยมาแล้ว อัยการไม่เคยรู้เรื่องคดีตั้งแต่ต้น มันทำให้มันเกิดความเสียหาย เพราะว่าพยานหลักฐานในช่วงต้นคือช่วงที่เร็วช่วงที่ครบเนี่ยมันมันถ้ามันถูกทำไม่ครบ หรือมันไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจ หรือว่าความไม่ตั้งใจ มันล้วนก่อให้เกิดความเสียหายทั้งสิ้น ดังนั้นถ้ามีหลาย ๆ หน่วยเนี่ยที่สามารถรู้ข้อเท็จจริง รู้ข้อมูลให้ความรอบด้านแล้วอัยการจะสามารถอำนวยความยุติธรรมตามความเป็นจริงได้ดี ได้มีประสิทธิภาพ ไปเสริมกระบวนการตามปกติให้ดียิ่งขึ้นครับ
เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมระบุว่าในอดีต ขั้นตอนการพิจารณาคดีจะแยกเป็นสองส่วน คือตำรวจที่ทำหน้าที่สอบสวนและงานพิสูจน์หลักฐาน ขณะที่อัยการจะทำหน้าที่อ่านสำนวนพิจารณาคดีจากสำนวนที่ส่งขึ้นมา แต่ขณะนี้ทุกหน่วยงานสามารถเข้าถึงพื้นที่เพื่อเริ่มกระบวนการยุติธรรมร่วมกันได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรก โดยเน้นที่คดีสำคัญ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เพราะกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยในชั้นสอบสวนมันต่างจากประเทศที่เจริญทั่วโลกคือไปตัดบทบาทของอัยการเป็นอีกท่อนหนึ่งเลยตำรวจก็ระหว่างนี้ตำรวจก็ทำอะไรของตัวเองไปในขณะที่ประเทศที่เจริญทั่วโลกเนี่ยพนักงานอัยการจะเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุหมดเลย ในคดีสำคัญคำว่าสำคัญนี่ไม่ใช่ว่าร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะฮะแต่เป็นคดีเช่นคดีฆ่าคนตายอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพนักงานอัยการเนี่ยควรจะเข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุทำให้อัยการเนี่ยได้ทราบว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยมันมีพยานหลักฐานอะไรและสมมติเมื่อสำนวนไปถึงพนักงานอัยการอ้าวแล้วพยานหลักฐานอันเนี้ยมันไม่ปรากฏ อัยการก็อาจจะสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติมได้จากหลักฐานที่เขาเก็บไว้แต่แรกแทนที่จะเห็นเฉพาะในสิ่งที่ตำรวจทำไปซึ่งกว่าจะส่งสำนวนก็อาจจะเป็นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือหลายปีอะไรก็แล้วแต่ ก่อให้เกิดปัญหาพยานหลักฐานก็สูญหายไปแล้วก็ถูกรวบรวมไว้อย่างไม่ครบถ้วน ไม่ว่าจะด้วยเจตนาสุจริตหรือไม่สุจริตก็ตาม
ตำรวจไม่ได้เข้ามาลงนามร่วมด้วยในวันนี้ มองว่าถ้าเกิดตำรวจเข้ามาจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้างครับ
ถ้าตำรวจเข้ามาตำรวจเขามีหน้าที่อยู่แล้วนะฮะแต่ไม่จำเป็นต้องมาเซ็นก็ได้นะครับ เอ็ม โอ ยู นี้นะก็ มีหลายหน่วยงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำอย่างไรนะฮะถ้าตำรวจจะมาเซ็น เอ็ม โอ ยู ได้ด้วยก็ดีก็ต้องทำอีกเวอร์ชันหนึ่งในการที่ เกิดเหตุแล้วเนี่ยให้ตำรวจมีหน้าที่แจ้งให้พนักงานอัยการทราบในคดีสำคัญและเข้ามาร่วม ตรวจที่เกิดเหตุเห็นพยานหลักฐาน
กระบวนการนี้ทำให้สายอาชีพด้านกฎหมาย มองว่าจะทำให้เกิดกระบวนการถ่วงน้ำหนักของข้อมูลและพยานหลักฐานมากขึ้น ซึ่งสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชน
ความยุติธรรมเนี่ย ถ้าเรารักษาความจริงแห่งคดีไว้ได้ตรงตามความเป็นจริงพยานหลักฐานครบถ้วนเนี่ยวาทกรรมเรื่องความยุติธรรมล่าช้า ราคาแพงเข้าถึงยากคุกขังได้เฉพาะคนจนวาทกรรมเหล่านี้มันจะหมดไปเลยอัยการจะทำงานจะสั่งการตามกฎหมายได้มีประสิทธิภาพต่อเมื่อเรามีข้อมูล เอ็ม โอ ยู จะช่วยให้อัยการมีข้อมูลเมื่อมีข้อมูลก็สั่งการตามกฎหมายได้ได้มีประสิทธิภาพครับ
ภายในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ระบุรายละเอียดและหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานไว้ร่วมกัน ซึ่งทุกหน่วยงานสามารถประสานข้อมูลกันได้ทันที โดยขณะนี้ทุกหน่วยงานอยู่ระหว่างการอบรมเจ้าหน้าที่ให้ทราบแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดคดีขึ้น เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการยุติธรรม ธีรุตม์ นิมโลธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน